สวัสดีค่ะ รถทรงสวยๆนะคะ ปีไม่ลึกค่ะทุกท่าน Honda City ปี สองพันสิบ ตัว v i vtec รถคันนี้นะคะ ทรงสวยค่ะ ปีก็ไม่ลึกนะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ชมภายในกันต่อเลยค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัย power กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ รถสีเดิมบางนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะทุกท่าน ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายนะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ก็คือขายตามสภาพดังรูปเลยนะคะ ให้รูปอธิบายได้เลยนะคะ มีเก็บงานสีสองชิ้นนะคะ ทุกท่านก็ต้องไปเก็บงานกันนิดนึงนะคะ สีมีไม่สวยบ้างบางชิ้นบางจุดนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ขายตามสภาพ หากท่านใดสนใจติดต่อโดยตรงเข้าไปชมตัวจริงก่อนค่ะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย นัดหมายไปดูรถไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ